7 Soft Skill ทักษะด้านการทำงานที่คุณต้องมีในปี 2024 มีอะไรบ้างที่ปีนี้ผู้คนล้วนพัฒนากัน คลิปนี้มาติดตามกันได้เลยครับ
Unlocking Business Potential, Empowering Online Success.
ก็แน่นอนเลยนะครับว่าแต่ละคนเนี่ยก็จะมีความเชี่ยวชาญ มีความทักษะในการทำงานในอาชีพของตัวเองอยู่แล้วนะฮะซึ่งต่างเหล่านั้นน่ะล้วนเป็น hard skill ฮะที่เราพัฒนาตัวเองในเนื้องานนะฮะแต่ละคนก็พัฒนาความเชี่ยวชาญ รู้ลึกในงานของตัวเองนะฮะในด้านต่างๆ เหล่านั้นนะฮะสิ่งต่างๆเหล่านี้เราเรียกว่า hard skill นะฮะแต่ในอีกด้านหนึ่งนะฮะในการทำงานนะครับ สิ่งที่เราควรจะต้องพัฒนาไปด้วยนะฮะก็คือเรื่องของ soft skill นั่นเองนะฮะและ soft skill อ่ะมีอะไรบ้างทำไมนะฮะผู้คนที่ทำงานนะฮะถึงต้องควรพัฒนา soft skill ด้วยนะฮะอย่างตัวของเบิร์ตเองอ่ะเป็นคนหนึ่งนะฮะที่พยายามที่จะพัฒนาสิ่งต่างๆเหล่านี้พวกเรื่องเกี่ยวกับ soft skill ต่างๆ แล้วก็เอามาใช้ในการทำงานนะฮะซึ่งพบว่าเมื่อนำมาใช้แล้วค่อนข้างที่จะทำให้งานน่ะ ราบรื่นมากยิ่งขึ้นนะฮะทำให้งานก้าวหน้าได้ดีนะฮะมากกว่าที่คาดเอาไว้ซะอีกนะฮะอย่างเช่นของเบิร์ตเองเนี่ยปีนี้ก็มีเหมือนกันนะฮะว่าอยากจะพัฒนา soft skill ด้านไหนนะฮะการทำ YouTube นี่ก็เป็นส่วนหนึ่งในเป้าหมายที่ตั้งใจเอาไว้เช่นเดียวกันนะฮะทีเนี้ยเรามาดูกันว่าในปีนี้นะฮะทาง Job ไทยเนี่ยผมไปอ่านมานะเขาบอกมาว่า 7 ทักษะที่เราควรจะพัฒนาในด้านเกี่ยวกับ soft skill นะฮะเดี๋ยวมาพูดให้ฟังกันเลยนะครับผม อันดับแรกเลยนะฮะก็คือทักษะการทำงานร่วมกับผู้อื่นนะฮะเขาบอกว่าไม่มีใครสามารถที่จะทำงานสำเร็จได้ด้วยตัวคนเดียวนะฮะคำพูดนี้จริงมากเลยนะครับผมในปัจจุบันนี้ธุรกิจเรามีความซับซ้อนนะฮะขั้นตอนกระบวนการเกี่ยวข้องเนี่ยมีมากมายนะฮะเพราะฉะนั้นในหลายๆงานเนี่ยจะต้องพึ่งพาความเชี่ยวชาญจากคนหลายๆแผนกนะครับ เพราะฉะนั้นนะฮะการที่เราจะก้มหน้าก้มตาทำงานแต่ของตัวเองนะฮะโดยที่ไม่ได้สนใจรับรู้ความเป็นไปของเพื่อนร่วมงานต่างแผนกเนี่ยอาจจะเป็นจุดที่ทำให้ฉุดรั้งเราไว้ไม่ให้เราเติบโตก็ได้นะฮะเพราะว่า ตอนนี้เนี่ยความเก่งกาจในการทำงานเนื้องานของตัวเองอย่างเดียวอาจจะไม่พอ อีกต่อไปนะฮะการที่เราจะต้องเป็นคนที่โดดเด่นในปี 2024 นี้นะฮะเราจะต้องทำงานเป็น team player ให้ได้ฮะเราจะต้องทำงานร่วมกับผู้อื่นให้ได้นะครับเป็นคนที่มีทักษะในการเชื่อมประสานนะฮะส่งไม้ต่อในการทำงานให้กับคนที่เราจะต้องทำงานด้วยในแผนกต่างๆได้อย่างราบรื่นนะฮะหรือถ้าเวลามีคนทีมอื่นนะฮะอยากจะมาขอคุยงานกับเรานะฮะคิดว่าเราเป็นคนที่พูดคุยด้วยง่ายนะฮะดีลง่ายอธิบายเรื่องราวในเนื้องานในแต่ละฉากได้อย่างชัดเจนนะฮะได้รับมอบหมายให้กับไปติดต่อกับแผนกอื่นนะฮะก็สามารถที่จะทำได้อย่างมั่นใจนะฮะแล้วเพื่อนร่วมงานก็มั่นใจด้วยว่าสามารถที่จะ ฝากงานเราไปได้อย่างนี้นะฮะทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะเติบโตได้ในที่ทำงานของเรานะฮะ นั่นแหละฮะอย่างแรกเลยนะครับทักษะในการทำงานร่วมกับผู้อื่นนะฮะอย่างต่อไปครับอย่างที่2นะฮะทักษะการเป็นผู้นำนะครับ การเป็นผู้นำเนี่ยมันไม่ได้หมายความว่าเราจะต้องเป็นหัวหน้าทีมนะฮะการที่เราเป็นผู้นำขึ้นอยู่กับการรู้บทบาทหน้าที่ในการทำงานนะฮะของสมาชิกของแต่ละคนในทีมนะครับอันนี้คือหัวใจเลยนะฮะการจัดสรรให้ทุกคนได้ทำงานได้อย่างเหมาะสมเติมเต็มศักยภาพให้ทำงานได้บรรลุเป้าหมายตามที่หวังเอาไว้นะฮะแน่นอนฮะถ้าหากว่าเราคิดว่า มีผู้ตามมีผู้นำแล้วก็ต้องมีผู้ตามแต่ละคนมีความถนัดไม่เหมือนกันนะฮะเพราะฉะนั้นนะฮะอยู่ที่ว่าใครจะรับผิดชอบหน้าที่อะไรนะฮะในแต่ละชิ้นงานที่เข้ามาในแต่ละวันนะครับเมื่อทุกคนได้รับผิดชอบ งานของตัวเองทำได้อย่างเต็มที่นะไม่มีสะดุดงานยิ่งออกมาดีนะฮะเพราะฉะนั้นนะทักษะความเป็นผู้นำแน่นอนนะฮะคนเป็นหัวหน้าทีมต้องมีอยู่แล้วนะฮะแต่คนที่ยังไม่ได้เป็นหัวหน้าทีมนะฮะยังไม่ได้มีตำแหน่งเนี่ยก็สามารถที่จะเรียนรู้ทักษะนี้ได้จากการเป็นผู้ตามที่ดีได้เช่นเดียวกันนะฮะสิ่งที่คนทำงานทุกคนสามารถที่จะฝึกความเป็นผู้นำได้เลยก็คือ การที่เป็นตัวอย่างให้กับเพื่อนร่วมทีมนะฮะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความขยันนะฮะการมีประสิทธิภาพนะแบ่งปันสิ่งที่เป็นประโยชน์ต่างๆนะการเป็นผู้ฟังหรือที่ปรึกษาที่ดีนะฮะความมี การเห็นอกเห็นใจกันนะฮะขึ้นอยู่กับว่าเราทำสิ่งไหนได้ดีนะฮะซึ่งคุณลักษณะเหล่านี้เนี่ยอาจจะกลายเป็นแรงบันดาลใจให้กับเพื่อนร่วมทีมของเราก็ได้นะฮะเพราะฉะนั้นนะในวันที่เราได้เป็นหัวหน้าจริงๆนะฮะประกอบกับทักษะในด้านเนื้องานอื่นๆนะฮะที่เราสะสมมาในการทำงานอยู่แล้วเนี่ยก็ทำให้เราเนี่ย ปรับตัวเองนะให้เข้ากับบทบาทของการเป็นผู้นำได้ง่ายไว้ง่ายเลยนะฮะเขาให้เตรียมพร้อมไว้ก่อนเลยนะฮะในการที่จะเป็นผู้นำด้วยการพัฒนาทักษะ soft skill ในด้านนี้นั่นเองนะฮะอย่างต่อไปนะฮะอย่างที่3นะฮะก็คือทักษะในด้านของการบริหารจัดการครับการบริหารเวลาการจัดลำดับความสำคัญของงานที่ได้รับมอบหมายนะฮะเป็นทักษะที่เราจะต้องใช้อยู่เสมอนะครับเมื่อเราบริหารงานที่ได้รับมอบหมายได้ดีแล้วนะฮะในปี 2024 เนี่ยอยากจะให้เรา up level ขึ้นไปอีกขั้นหนึ่งนะฮะ ลองเสนอไอเดียในการทำโปรเจกต์ใหม่ๆนะฮะ ขออาสางานที่เราไม่เคยทำเลยนะฮะหรือว่าเราคิดว่า ก่อนหน้านี้ เราคิดว่าเราทำไม่ไหวนะฮะไม่ว่าจะเป็นงานของเราโดยตรงนะฮะหรืองานที่เกี่ยวกับการจัดกิจกรรมต่างๆนะฮะให้กับแผนกอื่นๆให้กับเพื่อนร่วมงานคนอื่นในออฟฟิศของเราก็ได้นะฮะลองบริหารงานเล็กๆน้อยๆนะฮะเพื่อการเป็นการปูทางไปสู่การบริหารโปรเจกต์หรืองานบริหารที่ใหญ่ขึ้นในอนาคตนะฮะที่อาจจะต้องมีความท้าทายมากขึ้นนะฮะมีทักษะมากขึ้นนะฮะเพราะฉะนั้นนะการที่เราได้เริ่มนะฮะการพัฒนา soft skill ในด้านการ บริหารจัดการเนี่ยมันทำให้เราเนี่ยอาจจะได้เจอทั้งความกดดันนะเรื่องเวลาเรื่องการประสานกับคนนะฮะอาจจะต้องเจอการแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้านะครับแต่การที่เราได้ฝึกตัวเองนะฮะเพื่อเตรียมพร้อมไปสู่ความก้าวหน้าในการเป็นผู้บริหารในอนาคตนะด้วยการฝึกสิ่งต่างๆเล็กๆน้อยๆเหล่านี้ที่เราเคยคิดว่าเราไม่ต้องทำก็ได้เนี่ยลองหยิบมาทำดูนะฮะเพราะฉะนั้นนะเมื่อโอกาสวันข้างหน้ามาถึงที่เราต้องเป็นผู้บริหารในอนาคตเนี่ยเมื่อเราได้อยู่ในตำแหน่งนั้นแล้วเราจะได้ทำในหน้าที่นี้ได้ดีมากยิ่งขึ้นและได้อย่างรวดเร็วนะฮะอย่างต่อไปนะครับอันดับที่4นะฮะทักษะของการคิดวิเคราะห์และการตัดสินใจครับ ถึงแม้เราจะไม่ได้ทำตำแหน่งหน้าที่นักวิเคราะห์นะฮะไม่ว่าจะเป็นการวิเคราะห์ข้อมูลนะฮะหรือการวิเคราะห์สถานการณ์ต่างๆนะฮะแต่ว่าการตัดสินใจที่ดี สามารถที่จะฝึกฝนได้นะไม่ว่าจะเป็นการทำงานในสายงานไหนก็ตามนะฮะการที่เรามีทักษะในการวิเคราะห์ในเนื้องานออกมาให้มีประสิทธิภาพนะฮะแล้วก็น่าเชื่อถือนะครับผมทำโดยการที่เราเอาข้อมูลต่างๆที่เราได้มาจากคนอื่นมาวิเคราะห์อย่างรอบด้านนะฮะตัดสินใจบนพื้นฐานข้อมูลเหล่านั้นนะฮะ คนที่เขาทำงานดีๆคนที่ทำงานเก่งเนี่ยหลายๆคนเนี่ยเป็นเพราะว่าเขาสามารถที่จะคิดวิเคราะห์นะฮะข้อมูลที่เขาต้องทำในเนื้องานของเขาเองได้อย่างถูกต้องครบถ้วนนะฮะโดยที่เราเองนะลองเปิดดูฮะว่าเราจะไปหาข้อมูลจากที่ไหนมาได้บ้างนะฮะวิธีการในการใช้ข้อมูลต่างๆเหล่านั้นน่ะจะใช้ได้ยังไงนะฮะที่สำคัญเลยก็คือนำข้อมูลเหล่านั้นนะฮะมาวิเคราะห์แล้วก็นำมาใช้ต่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดต่อการทำงานนะฮะการวิเคราะห์อย่างมีหลักการนำไปสู่การตัดสินใจที่ถูกต้องนะฮะต้องอาศัย สิ่งต่างๆเนี่ยเอามารวมกันนะฮะเมื่อเรานำข้อมูลต่างๆมาวิเคราะห์แล้วนะรับรองว่าสามารถที่จะสร้างความแตกต่างในการทำงานของคุณได้อย่างแน่นอนนะฮะแล้วก็จะทำให้เราเนี่ยกลายเป็นคนที่มีแต่คนที่ต้องการตัวนะฮะลองไปฝึกทักษะนี้ดูฮะงานไหนที่เคยทำอยู่แล้วนะลองดูว่าเรามี Data ส่วนอื่นๆนะฮะที่สามารถที่จะมาใช้ในเนื้องานของเราได้บ้างไหมนะฮะเพื่อทำให้งานของเราดีขึ้น ละเอียดขึ้นเข้าถึงข้อมูลมากขึ้นและอาจจะทำให้เข้าถึงข้อมูลของลูกค้าหรือคนที่เราจะต้องไปทำงานมากขึ้นด้วยเช่นเดียวกันนะฮะอย่างต่อไปนะฮะอันดับที่5นะครับก็คือทักษะในด้านของความฉลาดทางอารมณ์นั่นเองนะฮะ ในออฟฟิศก็ดีนะฮะในที่ทำงานก็ดีนะครับหรือว่าไม่ว่าเราจะเจอกับใครก็แล้วแต่แต่ละคนล้วนมีสไตล์ที่แตกต่างกันไม่ว่าจะด้านของการทำงานนะฮะในด้านของบุคลิกการแสดงออกนะฮะทางอารมณ์นะฮะในสถานการณ์ที่ต่างกันออกไปนะครับเพราะฉะนั้นนะฮะในทุกสถานการณ์ครับอาจจะเจอการ โต้เถียงกันนะฮะความขัดแย้งนะฮะการแสดงออกทางสีหน้าท่าทางนะฮะซึ่งสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นเนี่ยอาจจะทำไปสู่การมีปากเสียงได้นะเบิร์ตเองก็เช่นกันนะฮะเมื่อก่อนนี้เป็นบ่อยมากเลยฮะไม่ค่อยมีความฉลาดทางอารมณ์นะฮะแล้วก็ตั้งเป้าไว้เคยตั้งเป้าไว้เลยว่าเราจะต้องพัฒนาตรงจุดนี้ให้ได้นะเพราะว่าอะไรครับความฉลาดทางอารมณ์นั้นเป็นสิ่งสำคัญนะฮะในการอยู่ร่วมกันนะฮะในทั้งสังคมของการทำงานแล้วก็สังคมทั่วไปนะฮะคนที่ทำงานยุคใหม่ควรจะมีการฝึกทักษะทางอารมณ์ในการแสดงออกอย่างเหมาะสมเคารพซึ่งกันและกันนะฮะเอาใจเขาใส่ใจเราก็ดีนะครับไม่ว่าจะเป็นการเชื่อมความสัมพันธ์นะแบบเจ้านายลูกน้องนะฮะเพื่อนร่วมงานนะครับพี่น้องนะฮะรวมถึงอาจจะเป็นแม่บ้านที่ออฟฟิศนะครับรปภ.นะฮะสังเกตอาการท่าทีของคู่สนทนาเมื่อเราได้สัมผัสได้ว่าอีกฝ่ายแสดงออกถึงความไม่พอใจนะฮะเราก็ให้เพิ่มความถ้อยทีถ้อยอาศัยนะฮะให้เย็นลงนะฮะใช้เหตุผลให้มากขึ้นมากกว่าอารมณ์นะฮะในการตัดสินใจหรือในการแสดงออกทางพฤติกรรมในที่ทำงานนะฮะก็ด้วยก็ตามนะครับผมหากว่าเราเห็นเป็น คนอื่นนี่เขามีปัญหากันอะไรอย่างนี้นะเห็นความไม่ฉลาดทางอารมณ์ของคนอื่นเนี่ยแล้วเรา สามารถที่จะเข้าไปเป็นตัวกลางได้ในบรรยากาศที่ไม่ดีเนี่ยเราก็ไปช่วยได้เช่นเดียวกันนะฮะการสร้างความสามัคคีให้กับสมาชิกทุกคนในทีมนะครับถ้าหากว่าเราทำได้แบบนี้นะฮะไม่ว่าเราจะเจอความกดดันนะฮะหรือความขัดแย้งแบบไหนก็ตามเนี่ยก็ทำให้เราสามารถที่จะบรรลุเป้าหมายได้ในการทำงานด้วยนะฮะในด้านอื่นๆด้วยนะฮะโดยที่ไม่ต้องมีการบาดเจ็บทางใจทางกาย หรือว่า ทางใดๆก็แล้วแต่นะครับผมและทำให้อาจจะชีวิตเรามีความสุขมากขึ้นซึ่งเรื่องนี้เบิร์ดก็พยายามพัฒนามาหลายปีแล้วเช่นเดียวกันนะฮะเราอาจจะไม่ได้ทำได้ โดยที่อยากจะทำปุ๊บแล้วก็ทำได้เลยแต่มันมีความ พัฒนามากยิ่งขึ้นนะฮะเราใจเย็นได้มากยิ่งขึ้นอย่างเงี้ยนะค่อยๆพัฒนาไปฮะพวก soft skill พวกนี้อาจจะ สามารถที่จะพัฒนาได้เรื่อยๆอย่างเงี้ยนะครับผมอย่างต่อไปเลยนะครับผมก็คือข้อที่6นะฮะทักษะในการคิดเชิงสร้างสรรค์นั่นเองนะฮะแน่นอนว่าทักษะในการคิดเชิงสร้างสรรค์เนี่ยบางคนคิดว่าไอ้ความคิดสร้างสรรค์เนี่ยมันเป็นพรสวรรค์หรือเปล่าถ้าหากว่าเราไม่ได้มีพรสวรรค์ในด้านเนี้ยเราก็คิดไม่ออกอะไรทำนองเนี้ยนะเช่นบางสาขาเนี่ยคนเรียนนิเทศมามีความคิดสร้างสรรค์แบบเนี้ยนะฮะแต่จริงๆแล้วทุกคนน่ะ ในโลกธุรกิจน่ะ อาจจะมีความสร้างสรรค์ได้นะเหมือนกับที่ทุกวันนี้ใครๆก็พูดถึงในด้านนวัตกรรมอย่างเงี้ยนะฮะด้านไอเดียใหม่ๆที่จะสร้างความแตกต่างในตลาดนะฮะการที่จะมีไอเดียธุรกิจที่ไม่ซ้ำใครนะฮะก็ต้องมีทักษะในการที่จะต้องคิดสร้างสรรค์ด้วยเช่นเดียวกันนะเพราะฉะนั้นเราก็ควรที่จะพัฒนานะฮะ ความคิดสร้างสรรค์ของเราขึ้นมามันอาจจะมีแง่มุมต่างๆก็ได้นะประสบการณ์ที่เรามีมากกว่าคนอื่นในแต่ละด้านที่ด้านที่คนอื่นไม่มีนะฮะจุดนั้นอาจจะนำมาซึ่ง สร้างความแตกต่างได้ไม่ว่าจะเป็นคนที่ทำงานอยู่สายไหนก็ตามนะฮะถ้าหากว่าเราอยากลองมี skill เนี่ยเราสามารถที่จะฝึกได้นะฮะถ้าหากว่าไม่รู้ว่าจะเริ่มยังไงดีนะฮะลองตั้งคำถามกับงานที่ทำอยู่ในแต่ละวันก็ได้นะฮะหาเวลาฝึกคิดว่างานที่เราทำอยู่ จะมีวิธีแบบไหนบ้างที่จะทำให้งานเราดีมากยิ่งขึ้นได้มีตรงไหนได้บ้างที่ทำให้งานของเราเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ สะดวกมากยิ่งขึ้นดีมากยิ่งขึ้นปรับปรุงแล้วได้ผลลัพธ์ที่ดีกว่าเดิมแบบนี้นะฮะ อะไรที่เราไม่เคยทำมาก่อนเนี่ยอาจจะกลายเป็นจริงก็ได้นะฮะการฝึกความคิดเชิงสร้างสรรค์เนี่ยสามารถที่จะนำมาประยุกต์ให้กับการทำงานในชีวิตจริงของพวกเราเนี่ยตรงส่วนไหนได้บ้างนะฮะถ้าหากว่าเรามีไอเดียใหม่เราอาจจะไปคุยกับเพื่อนร่วมงานนะฮะไปคุยกับหัวหน้าเพื่อช่วยกันต่อยอดนะฮะเพื่อที่ทำให้ออกมาเป็นประโยชน์กับการทำงานนะฮะเพื่อ support ทั้งทีมหรือองค์กรของเราได้นะฮะรวมถึงใครนะฮะที่กำลังมองหางานใหม่เป็นต้นอย่างเงี้ยก็สามารถที่จะเอาเคสที่เราเคยแสดงออกถึงความคิดสร้างสรรค์อย่างนี้นะที่ถูกหยิบยกเอาไปทำเป็นโปรเจกต์ในที่ทำงานเนี่ย เอามาใส่ใน portfolio ของเราได้ซึ่งสิ่งต่างๆเหล่านี้เป็นเรื่องที่สังคมกำลังมองหาอยู่ทักษะในการคิดสร้างสรรค์นะฮะการเป็น innovator นะฮะการที่จะพาองค์กรไปข้างหน้าด้วยสิ่งต่างๆใหม่ๆเหล่านี้นะฮะเป็นเรื่องที่หลายๆที่หรือว่าทุกที่เลยก็ได้นะเป็นที่ต้องการแน่นอนนะฮะก็อยากจะให้ลองเอา ทักษะการคิดเชิงสร้างสรรค์เนี่ยไปฝึกกันดูนะฮะอย่างสุดท้ายนะฮะก็คือ อย่างที่7นะฮะทักษะของการปรับตัวนั่นเองนะฮะคนเราเนี่ยต้องปรับตัวอยู่ตลอดเวลาอยู่แล้วใช่ไหมฮะไม่ว่าจะเป็นการดำเนินชีวิตนะฮะหรือว่าในการทำงานนะครับเพราะว่าในแต่ละวันเราอาจจะต้องเจอทั้งปัญหาเฉพาะหน้าในการทำงานนะฮะการโยกย้ายตำแหน่งการเปลี่ยนแปลงนโยบายในที่ทำงานการเปลี่ยนสภาพแวดล้อมหรือแม้กระทั่งการเปลี่ยนรูปแบบการทำงานเปลี่ยนหัวหน้าเปลี่ยนโครงสร้างองค์กรนะฮะจะเห็นเลยว่า ในการทำงานน่ะมันเปลี่ยนอยู่ตลอดนะมันมีความ dynamic ทุกอย่างมันไม่ได้เหมือนเดิมนะเราอย่าคิดว่าเราอยากจะอยู่ที่ทำงานเดิมๆไป10ปี20ปีแม้กระทั่งที่เดิมอะองค์กรก็เปลี่ยนฮะเพราะฉะนั้นทักษะในการปรับตัวจึงสำคัญนะฮะไม่ว่าตัวเราเองอาจจะอยู่ที่เดิมแต่ได้รับมอบหมายให้ไปทำหน้าที่ใหม่เพราะฉะนั้นการปรับตัวที่สอดรับกับการเปลี่ยนแปลงเนี่ยเป็นสิ่งที่มนุษย์ทุกคนต้องเจออยู่แล้วนะฮะยิ่งในโลกธุรกิจเนี่ยยิ่งมีปัจจัยมากมายเลยที่จะส่งผลกระทบต่องานของเรานะฮะงานของบริษัทเหมือนเดิมนะฮะแต่ว่าสภาพแวดล้อมภายนอกบริษัทไม่เหมือนเดิมนะฮะเช่น เราทำเหมือนเดิมแต่คนที่เราต้องติดต่อธุรกิจด้วยนะฮะคู่ค้าของเราเนี่ยลาออกไปอย่างเงี้ยเราก็จะต้องรู้จักในการปรับตัวให้เข้ากับ คนที่เราจะต้องดีลใหม่เป็นต้นอย่างเงี้ยที่เขาต้องมาทำหน้าที่แทนนะฮะซึ่งการปรับตัวในแต่ละครั้งเนี่ยก็ต้องใช้เวลาในการทำความรู้จักนะฮะการเข้าหาการทำความคุ้นเคยนะฮะเพื่อทำให้งานเนี่ยดำเนินไปได้อย่างราบรื่นนะฮะเพราะฉะนั้นน่ะให้เราคิดไว้เลยว่าทักษะของการปรับตัวเนี่ยเป็นเรื่องจำเป็นที่เราจะต้องทำนะฮะเพราะว่าการเปลี่ยนแปลงเป็นธรรมชาติของโลกธุรกิจเลยนะฮะอยู่ที่ว่าใครจะปรับตัวได้เร็วขนาดไหนนะฮะการเรียนรู้ที่จะปรับตัวเข้ากับสถานการณ์ต่างๆของการทำงานได้อย่างเหมาะสมเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญมากของปี 2024 นะโดยเฉพาะโลกทุกวันนี้เปลี่ยนแปลงเร็วนะฮะ VUCA World นะครับผมเดี๋ยวก็ ปีที่แล้วยังทำงานปกติอยู่เลยนะฮะยังปีนี้ต้องทำ AI ให้เป็นแล้วนะฮะโอ้โหใครจะไปคิดครับว่าเวลาผ่านมาแค่แป๊บเดียวเองเราจะต้องพัฒนาตัวเองมากขนาดนี้ทักษะการปรับตัวจึงเป็นหนึ่งในทักษะที่สำคัญมากๆแล้วก็อยากจะให้ทุกคนเนี่ยได้นำไปใช้กันนะฮะทั้งชีวิตส่วนตัวแล้วก็การทำงานทั้งหมดนี้ก็คือ7อย่างนะฮะที่เป็น soft skill นะฮะที่อยากจะให้ทุกคนน่ะนำไปพัฒนาตัวเองนะฮะอาจจะบางอย่างได้มากได้น้อยก็ไม่เป็นไรนะฮะแต่ให้เราตั้งเป้าไว้เลยว่านอกจาก hard skill เนื้องานหลักที่เราจะต้อง ทำได้ดีแล้ว soft skill ก็มีความสำคัญในโลกของการทำงานเช่นเดียวกันนะฮะแต่ว่ามีคนบางคนเนี่ยเขาบอกว่า7ทักษะไม่พอนะฮะเขาบอกว่า มีแถมฮะ ทักษะที่8ที่ควรจะต้องมีกันทุกคน ก็คือนะฮะทักษะในการบริหารเงินเดือนให้อยู่รอดถึงสิ้นเดือนนั่นเองนะฮะเพียงแต่ว่าในคลิปนี้อาจจะไม่มีสอนเรื่องนี้นะให้ไปปรับตัวดูเงินในกระเป๋าแล้วก็บริหารพอร์ตกันเองได้เลยนะฮะก็คลิปนี้นะครับหวังว่าจะเป็นประโยชน์มากบ้างไม่มากก็น้อยนะฮะก็ถ้าหากว่าใครนะฮะ ยังไม่ได้กดติดตามฝากกดติดตามแล้วกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับผมวันนี้นะฮะ Bird.Songwut นะครับจากช่อง The Business Creator นะฮะก็ขอบคุณทุกท่านสำหรับการติดตามและการรับชมนะฮะวันนี้ขอบคุณมากนะครับลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
Unlocking Business Potential, Empowering Online Success.